วันนี้พี่เอกเอาคลิปการแก้ไขแบบร่างของลูกค้าท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังเนาะด้วยข้อมูลของลูกค้าท่านนี้คืออยู่ต่างประเทศนะครับเขาก็อยากจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัวเขาหลังจากที่มาจากต่างประเทศเนาะแล้วก็คนที่อยู่ทางนี้คือพี่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ส่วนรวมแล้วด้วยที่ว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะอยากจะมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับเอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ outdoor ได้รับลมธรรมชาตินะครับโดยไม่ต้องนั่งในห้องแอร์ทั้งวันอ่าแล้วก็มีพื้นที่จอดรถแล้วก็พวกอ่าที่จอดมอเตอร์ไซค์อะไรบางอย่างประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่เราส่งแบบร่างไปประมาณสักสองครั้งแล้วนะครับก็ยังไม่ตอบโจทย์เนาะทีนี้ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ไขแบบร่างครั้งที่สามแล้วก็มีการเปลี่ยนธีมการออกแบบไปนะครับจากที่น้องๆทีมงานส่งมาให้พี่เอกเนี่ยพี่เอกก็จะมาขอแก้นะครับในคลิปจะเห็นได้ว่าพี่เอกรัน งานแก้ไขของพี่เอกนะที่ความเร็วประมาณสักแปดเท่าเนาะก็จะเห็นว่ามันอาจจะเร็วสักนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังประมาณนี้ว่าด้วยพื้นที่บ้านเนี่ยเราพยายามแบ่งเป็นสามโซนใหญ่คือโซนทางด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นของห้องนอนของทางคุณพี่นะครับก็มีห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับมีห้องนอนสามห้องแล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้งานร่วมกันพวก Public Space ต่างๆมีห้องครัวห้องซักล้างพื้นที่ทานข้าวพื้นที่นั่งเล่นนะครับแล้วก็ขอพื้นที่สำหรับเก็บของในห้องครัวสักนิดหนึ่งทีนี้ที่เวลาที่น้องส่งมาเนี่ยพี่เอกคิดว่าตัวห้องที่เป็นห้องนอนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็พี่เอกอาจจะคงไว้ตามนั้นแต่ในส่วนของห้องครัวเนี่ยมันจะบังที่เป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นคือบังมิดเลยนะครับทำให้คอนเซ็ปต์ของบ้านที่เป็นบ้านตามต่างจังหวัดเนี่ยมันมันจะบังลมนะครับไม่ทำให้ลมธรรมชาติมันผ่านตัวบ้านพี่เอกก็เลยขอปรับก็คือเอาส่วนที่เป็นพื้นที่เก็บของเนี่ย โดยทีเนี่ยมันอยู่ด้านข้างนะครับก็เอามาไว้ด้านหลังซะนะครับก็แพ็คไว้ด้านหลังของครัวกับห้องนอนนี่แหละนะครับเพราะว่าเราเดินออกจากห้องครัวเข้าทางโซนนี้ได้เลยแล้วก็ช่องทางเดินเนี่ยก็คือเปิดเป็นช่องทางที่รับลมแล้วก็ด้านนอกเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ซ่อนแอร์ไปในตัวด้วยเพราะว่าอยากให้บ้านมันออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องซักล้างถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันอยู่ด้านข้างเลยมันแผ่แล้วก็ทำให้บังลมนะทีนี้พี่เอกก็เลย เอามาทางด้านซ้ายแล้วก็ทำเป็นห้องย่อพื้นที่ลงสักนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งเนี่ยที่เดิมทีมันเป็นพื้นที่เก็บของมันกลับมาก็ทำให้ตรงนี้มันเป็นมัลติฟังก์ชันเป็นพื้นที่ที่คุณจะนั่งเล่นกึ่งๆอยู่บ้านใต้ถุนเนาะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่เชื่อมโยงระหว่างบ้านที่เราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่กับบ้านที่จะเป็นโซนที่เป็นโซนชั้นสองอยู่กันถ้าเจ้าของบ้านไม่ได้มาก็จะปิดโซนนี้พอถัดมาปุ๊บโซนตรงนี้ก็จะทำเป็นบันไดขึ้นไปก่อนเป็นบันไดเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นที่ outdoor เนาะ มีพื้นที่จัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้สบายๆเลยแล้วก็มีทางเชื่อมเข้าห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีพื้นที่สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทำเป็น shop เล็กๆนะครับถัดไปถึงจะเป็นพวกบันไดตรงบันไดทางขึ้นเนี่ยเราสามารถจะปิดประตูนะครับปิดทำเป็นประตูปิดเลยแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองในกรณีที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยไม่อยู่ก็ปิดไปได้เลยนะครับแล้วถัดมาก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พวกงานระบบต่างๆพวกงานไฟฟ้าห้องเก็บของย่อยๆเล็กๆก็ได้แล้วก็พวกปั๊มน้ำต่างๆก็ไว้ตรงห้องนี้ได้เลยนะครับโดยที่เราอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติแบบอยู่ชั้นล่างได้สบายในกรณีที่เจ้าของบ้านมาก็ไปอยู่ชั้นสองได้โดยที่ไม่มีใครไปยุ่งกับเขา นี่คือคอนเซปต์ที่พี่เอกแก้ไขนะครับแล้วก็ ทำให้บ้านหลังนี้มันอาจจะ ต้องมีการส่งแบบร่างสักครั้งหนึ่งแล้วดูกันว่าอันนี้จะตรงใจหรือเปล่าที่เอามาให้ดูเพราะว่าการทำแบบร่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนกว่าจะได้แบบที่ตรงใจกับบ้านในฝันของเจ้าของบ้านในขณะเดียวกันต้องสร้างได้แล้วก็ออกมาแล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเช่นรับลมธรรมชาติได้มีพื้นที่ใช้งานได้จริงนะครับโดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีพื้นที่สูญเสียเยอะเพราะว่าบ้านบางหลังเนี่ยเวลาคิดอะไรไม่ออกปุ๊บก็เป็นพื้นที่โล่งก็ทำให้ตรงนี้มันเสียค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่ได้เกิดประโยชน์อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะครับว่าเอามาได้ฟังว่ากว่าจะได้บ้านแต่ละหลังเนี่ยกินเวลาในการออกแบบประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนบางครั้งก็เกือบปีก็มีนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆฉะนั้นใครที่คิดว่าการออกแบบบ้านแล้วไม่ได้กำหนดเวลาช่วงนี้ไว้อยากให้เผื่อไว้สักนิดนึงนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ